ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ผม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กับผม แอปเปิล นะครับ รายงานตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราเนี่ยนะครับ ได้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วเนาะก็เหลือเวลาไม่กี่วันนะครับผมนะ ใครที่ยังอยากจะต้องการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้นะครับ ทาง แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมนะครับ แอดเข้ามาแล้วจะเข้าไปตอบนะครับ แล้วก็จะส่งนะครับในส่วนของเรื่องตัวเลขให้กับสมาชิก ที่ติดตามนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับต้องการเกี่ยวกับในในส่วนของเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามานะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ได้ นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ผมจะอย่าลืมที่จะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมที่จะแอดเข้ามานะครับ วันนี้เรามาพบกับสูตรนะครับ สูตรหวยที่ว่านี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับ ชุดสามตัวตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ชุด นั่นหมายความว่าสี่ชุดสี่หางนั่นเอง นะครับ ที่จะนำให้กับสมาชิกเอาไว้ พิจารณาเพื่อที่จะหาซื้อ นะครับ ในส่วนของลอตเตอรี่กันนะครับ เพื่อที่จะได้ลุ้น นะครับ รางวัลที่หนึ่งกันเลยก็ว่าได้เนาะ สำหรับ สูตรหวยสูตรนี้นะครับ เป็นสี่ชุดเน้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะครับได้ทำการ เทียบตรงนี้ให้กับสมาชิกนะครับ สูตรหวยสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดมีสี่ชุดสี่หางอย่างเช่นเนี่ยนะครับ สูตรจะเดินเข้ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับสามงวดติด ฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูผลงานกันได้เลย เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับ ว่าอย่างงวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คำนวณออกมานะครับ ก็จะมีสามแปดสี่ สามแปดห้านะครับผมแล้วก็สามเก้าสี่กับสามเก้าห้า ตรงนี้นะครับเราก็จะเข้ามาเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ได้ที่สาม เก้าห้านะครับ แล้วก็งวดที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในส่วนตัวเลขคือหกศูนย์สามนะครับ ก็จะมาเป็นงวดที่สองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีให้กับสมาชิกเนี่ยนะครับสี่ชุด เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับในส่วนของงวดที่สามนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับวิธีคิดและก็สูตรตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ ว่าสูตรหวยของเราเนี่ยนะครับ จะมาในรูปแบบไหนนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรที่ต้องบอกเลยว่าทำการคัดให้กับสมาชิกแล้วนะครับ สูตรนี้ผมได้ทำการคัดให้กับสมาชิกแล้วขึ้นอยู่กับว่า นะครับ จะตามหรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยทุกตัวเลขเนี่ยได้ ทำการคัดนะครับ อย่างเช่นงวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับสามเก้าห้าที่เราได้กันเมื่อกี้นี้นะครับไปดูที่หลักร้อยได้เลยนะครับ หลักร้อยได้ทำการคัดในส่วนของตัวเลขก็คือหกบวกหก สิบสองนะครับสิบสองบวกหก สิบสาม อ่าสิบสองบวกหกนะครับผมเป็นสิบแปด สิบแปด ศูนย์ สิบแปด สิบแปดบวกห้านะครับเป็นยี่สิบสาม ใส่เลขสามครับ หลักสิบ หก สาม สิบแปดนะครับ หก สาม สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดนะครับ ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้าคงที่เนี่ยครับเป็นสามสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ หลักร้อยอ่าหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เราก็ใส่เลขสี่ไปนะครับแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งแต้ม สามแปดสี่ สามแปดห้าและก็สามเก้าสี่กับสามเก้าห้านั่นเองนะครับสูตรนี้เนี่ยเป็นเข้ามาเป็นงวดที่หนึ่งอย่างที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นี่เองนะครับ ไปดูงวดที่สองกันเลยนะครับ สำหรับสูตรหวยงวดที่สองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหกเราก็ใส่ที่ เลขหกนะครับในหลักร้อยหลักสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับเราก็ใส่เลขเก้าไปเลย และก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับ <coughs> ตามต่อหลักหน่วยนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเห็นไหมครับเจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสองเราก็ใส่เลขสองไปครับ สองบวกหนึ่งก็เป็นสามฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้นะครับสามตัวตรงๆเนี่ยนะครับได้หกศูนย์สามนะครับก็คือเป็นงวดที่สองกันเลยนะครับเห็นไหมครับชุดนี้ได้เลยเอาละฉะนั้นเนี่ยนะครับไปลุ้นต่อเลยนะครับกับงวดที่สาม เห็นไหมครับ งวดที่สามเนี่ยนะครับ สูตรนี้นะครับได้ทำการคัดให้อีกเหมือนเคยนะครับซึ่งเป็นสูตรชุดสามตัวตรงๆนะครับที่จะ เอามาฝากกับสมาชิกก็คือสี่ชุดตรงนั่นเองนะครับ อย่างหลักร้อยเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของ อ่างวดที่หนึ่งนะครับเป็นงวดที่สามเลยละกันหลักร้อย สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกเห็นไหมครับ เราก็ใส่เลขหกไป หลังจากนั้นมานะครับเราไปหาในส่วนของค่า หลักสิบนะครับ ตามต่อเลยที่หลักสิบนะครับก็คือ หก นะครับบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับเราก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับที่สองกับสามในตำแหน่งของหลักสิบเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้หลักสิบแล้วนะครับก็ไปวางต่อกันเลยนะครับผมที่ หลักหน่วยนะครับ สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเนี่ยเป็นสิบหกนะครับแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบเจ็ดฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขสูตรตัวนี้ต้องบอกเลยว่านะครับได้หกสองหก กับหกสองเจ็ดนะครับแล้วก็หกสามหกกับหกสามเจ็ดฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขของเราก็จะเข้า ที่ ตำแหน่งเนี่ยก็คือหกสองหกตรงๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นงวดที่สามนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในชุดนี้นะครับสำหรับงวดที่สามของเรานะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้หนึ่งเลขคือชุดแรกเนี่ยนะครับที่หกสองหกเลย นี่ครับแล้วก็หกสองเจ็ดครับ หกสามหก นะครับแล้วก็หกสามเจ็ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่ชุดตรงนะครับ นั่นหมายความว่าสี่ชุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ย่อยนะครับ ที่จะการันตีได้เลยว่าความแม่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเข้ามาได้นะครับในส่วนของตัวเลขจริงๆแล้วหวยสี่ชุดเนี่ยนะครับมีโอกาสลุ้นได้เลย เอาละนะครับทีนี้ในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับที่จะได้ผลงานต่อไปนี้ หกสองหกเป็นงวดที่สามนะครับเอาละครับฉะนั้นเนี่ยงวดที่สี่รอท่านอยู่นะครับก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับไปลุ้นได้เลยนะครับ ลุ้นที่ว่านี้ก็คือชุดสามตัวนะครับผมสี่ชุดตรงไปลุ้นพร้อมๆกันกับ Apple ได้เลยนะครับแนวทางนี้ผมถือว่า เป็นแนวทางที่ได้ทำการคัดมาให้กับสมาชิกขึ้นอยู่กับว่าจะตามหรือไม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยของเราก็คือเก้าบวกเก้าเนี่ยนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเท่ากับยี่สิบนะครับ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้านะครับเป็นสามสิบสอง สามสิบสองให้เราเนี่ยนะครับใส่เลขสองในตำแหน่งของหลักร้อย มาแล้วครับ ทีนี้ตำแหน่งของตัวหลักสิบนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นสามสิบหก สามสิบหก อ่ะไม่ใช่นะครับขออภัยด้วยยี่สิบเก้าบวกแปดนะครับสองครั้งเดี๋ยวผมทวนเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ แปดบวกแปดเนี่ยนะครับเป็นสิบหก นะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับขออภัยไปด้วยจริงๆแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบ สามสิบบวกห้านะครับได้สามสิบห้า เนื่องจากว่าเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยนะครับสามสี่ สามสี่บวกหกนะครับเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้าก็ให้สมาชิกเนี่ยนะครับผมใส่เลขห้าตำแหน่งหลักสิบ เพิ่มหนึ่งไปก็จะเป็นเลขหกนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเราได้ที่สอง กับห้ากับหกแล้วไปดูหลักหน่วยกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเจ็ดบวกสองเนี่ยนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสี่ นะครับเป็นสิบสาม นะครับสิบสามบวกเจ็ด นะครับเท่ากับยี่สิบ ฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เราใส่เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับเอาแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับสูตรนี้เนี่ยต้องบอกเหมือนกันเลยว่าโอ้โหใช้งานได้แบบ จุๆเลยนะครับผมที่ สอง ห้าศูนย์ สองหกศูนย์ สองห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็สองหกหนึ่งโอ้โทรศัพท์ นะครับเห็นไหมครับ ก็เข้ามากันแบบ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ไปจับได้เลยนะครับตัวที่ทำการเน้นเนี่ยนะครับจะมี ชุดที่หนึ่งนะครับ สองห้าศูนย์ นะครับเอาแบบเน้นๆเลยนะครับแล้วก็สองหกศูนย์ ในที่ผ่านมาในงวดที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเด่นห้าเด่นหกเนี่ยใส่กันก็หนักเลย ไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะมาได้นะครับแล้วก็สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง สองหกหนึ่งนะครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่า นะครับในงวดนี้เนี่ยทำการต้องบอกเลยว่ามันเน้นจริงๆนะครับถ้าถามว่าเน้นชุดไหนเนี่ยแอดเปิลนะครับอยากจะให้เน้นในส่วนของตัวเลขหน้าหนึ่งกับหน้าศูนย์เดี๋ยวมันพอได้นะครับเนื่องจากว่างวดก่อนมันได้หน้าสองเสร็จแล้วนะครับวันนี้ชุดสามตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางและก็อีกหนึ่งแนวทางที่ผมได้นำมาฝากให้กับสมาชิกเนาะสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วอย่าลืมที่จะหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ